สวัสดีค่ะ พบกับพัชจานะคะ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับสินค้าฟินโก้ค่ะ ได้รับมาสดๆร้อนๆนะคะ เกี่ยวกับทิชชู่ค่ะ อันนี้เป็นทิชชู่ของฟินโก้นะคะ ซื้อในราคา สามร้อย บาทนะคะ ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นทิชชู่ที่ฟินโก้ผลิต เอ่อ เป็นตราของฟินโก้เองเลยนะคะ ค่ะ ลักษณะทิชชู่นะคะ เราจะมีทั้งหมดเนี่ย สามสิบห่อนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็มีตราของฟินโก้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะให้ดูนะคะ ว่าเป็นทิชชู่ลักษณะเป็นยังไงเนาะนะคะ ทิชชู่อันนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าผลิตจากเยื่อไผ่ค่ะทุกท่าน แล้วเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ ท่านก็สามารถที่จะซื้อไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ ซึ่งมันก็คุ้มค่ามากๆเลยกับราคาที่ไม่แพงนะคะ ได้ สามสิบห่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะว่าสีมันจะเป็นยังไงนะคะ เยื่อไผ่แล้วก็บอกว่าเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ เป็นทิชชู่ที่เป็นธรรมชาติผลิตจากเยื่อไผ่และมีความเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็เขาเขาทดลองให้ดูด้วยนะว่า กระดาษเหนียวนุ่มยังไงเนาะ โอ้สีกระดาษเป็นสีออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เหนียวจริง อ่ะ สามชั้นนะคะ เป็นทิชชู่สามชั้นนะคะ ก็เหนียว เหนียวนะคะทุกท่านเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือว่ารักษาสิ่งแวดล้อมค่ะทุกท่าน รักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะคะ โห สุดยอดมากๆค่ะ ปัจจุบันนี้นะนะคะ โลกเรา เราก็ต้องมีการลดภาวะโลกร้อนนะคะ ทุกท่าน เราก็ซื้อสินค้าที่มันเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมด้วยก็ดีเหมือนกันเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะไม่แพงเลยนะคะสำหรับทิชชู่ฟินโก้นะคะ ซึ่งเราใช้ประโยชน์คุ้มค่ามากๆเลย ลดภาวะโลกร้อน ลดเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เป็นผลกระทบหรือปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทิชชู่อันนี้ก็ผลิตจากเยื่อไผ่โดยตรงแล้วเป็นของแท้ด้วยนะคะค่ะในส่วนตรงนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะรู้จักแอปพลิเคชันฟินโก้นะคะ แล้วอยากซื้อสินค้าราคาถูกๆ ราคาประหยัดแบบนี้นะคะ สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะสมัครและก็เป็นนักช็อปของฟินโก้นะคะ นอกจากคุณเป็นนักช็อปแล้วได้สินค้าที่ประหยัดแล้วคุณยังสามารถที่จะสร้างรายได้จากฟินโก้ได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็พบกันใหม่นะคะในครั้งต่อไป เดี๋ยวจะมารีวิวสินค้านะคะ ในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ